เอ่อเราก็จะทำให้พระก่อนนะครับอืม ทุกอย่างตรงปกนะครับ
โอ้ขอจาน L สองใบ สามใบ
อ้วนน้ำมันน้อยไปเนี่ยน้ำมันน้อยไป
มอบกองดวงใจ แล้วว่าผมขึ้นไปคุยแล้วไง
นะครับ
ว่าเขาว่าเขาจะมาในวันนี้มาจริงๆด้วย
ก็ อย่างที่สองก็จะเป็น แกงส้มชะอม กุ้ง
พี่น้องมานะครับ
นะครับ นี่ก็จะเป็นปลากระพง
ไล่แสงเมื่อคืนคุยกันทั้งคืน
นึ่งมะนาว นะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น ข้าวผัด รวมทะเล
อุ้ยปลาลั่นเลย
แล้วก็จะเป็น ขาหมูนี่ครับขาใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลยดูตามนี้เลยครับ นี่ ก็นี่เต้าหู้นมสดนะครับ เป็นน้ำแข็งเลยนี่ กินเป็นน้ำแข็งเย็นเจี๊ยบๆเลย แล้วก็เดยำสามกรอบกำลังยำกันอยู่ นี่ เราจะทำให้พระก่อน อืมจานใหญ่ๆนี่เห็นไหมครับยำสามกรอบ ตามนี้เลย
ครับ
ยำสามกรอบ เดี๋ยวถ่ายรูป
เมื่อรักที่ถูกรอกลวงน้ำรักแทบลวงแทบรน ดีแรก
ครับอืม ได้ยังครับอ้าว ตัวอย่างที่สองนะครับอือไปหนูจะไปเองอันนี้
ช้อนช้อน
อ่าช้อน อืม อุ้ย อ่านี่ได้ยังครับอ่านี่เลยครับ อืมงาน อืม เต็มเต็ม เต็มเต็มครับ ใช่
จริงๆกระบวยเดียวก็พอ
อันนี้ก็อย่างที่สามกระเพาะปลา
อืม
อืม น่ากิน
เอาใส่ถาดไหมถาดหนึ่งสอง ใส่ถาดไหมถาดละสองถ้วย โอ๊ยขอน้ำ ขอน้ำหน่อยไม่มีอะไรกระบวยช่วยพี่อ้วนตักไหม
อืม ได้เอาละ ได้ครับได้ เอาวาง นี่นี่สารสารมันไปแล้ว
เอาอะไรวะเอาช้อนใส่เหรอหรือกระบวย
ช้อนช้อน เออ
กระบวยใจ
กระบวยกระบวย
เห็นไหม
อืมเออเอาพอ
ผ่าน
เออ ต้องใช้ไอ้นี่ก็พอใช้มือก็ได้
ฟางช่วยเสิร์ฟเลยไป
ใช้มือใช้มือโอ้โหเด็ดเด็ด ระวังหน่อยนะครับร้อนร้อนอ่าร้อน
ชายชราเป็นคน ทำไม่ทำแต่กินแต่เรากินตั้งแต่เช้า ทุกวี่วัน เหตุการณ์พันแปดแดง
ว่าจุดอันนี้อันนี้ครับ
แค่พเนจรและคนทุกข้าตั้งกายสุดโทรม
แค่นี้พอ
ตัวสั
เยอะ ตั้งไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่ได้รีบเลย กุ้งอบวุ้นเส้นคุณฟุ้งโภชนา
เอาถุงคลุม
ถ้าถ้าจะให้เล่าประวัตินะครับ
ไม่ ผมต้องมีประวัติด้วยเหรอ
เราไม่ไม่ใช่ประวัติน้องโสนะครับประวัติครอบครัวสถาพรคือ
ขาหมูขาใหญ่ๆ
เออ
เราเล่าได้สามเดือนนะฮะ
โอ้โหสามเดือนไม่เลิกเอาแต่เอาแต่พอนิดๆก็พอ ผมว่าทั่วหมู่บ้านเขาน่าจะรู้แล้วแหละ
ครับ ได้ทุก
ไอ้น้องโสไม่มาไม่เป็นไรฮะ
คือต้นไม้นะครับ
ครับแก
เราก็จัดสวนนะครับ
แกมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ตอนนี้
สารไปเลยลุย
ผมว่าแกน่าจะมีปัญหากับท้องนะฮะเพราะห้องน้ำที่นี่คนเข้าเยอะมากนะฮะ
นี่แหละครับ
ก็ยังไงก็ ขอขอบพระคุณมากๆกันแล้วกันนะฮะ
ระวังแขนหัก
ขอบพระคุณน้องๆด้วยขอบพระคุณพี่ขวัญด้วยครับเสียงตบมือหน่อยครับ อ๋อให้พี่ขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งนะฮะพบกับน้องโจ้เอ่อ
นะฮะ
The Voice นะครับ
อร่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงนะฮะ
ครับ
พอดีสี่โมงเย็นนะฮะโจจะไปเล่นกับพี่โจอี้บอยที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับถ้าใครเสร็จจากงานนี้นะครับตามโจไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ไม่ย้ายไม่ย้ายตรงนี้ไม่ร้อนแล้วครับเนี่ย
แต่ว่าคงไปไม่ได้หรอกผมจะต่อ
ไม่ย้ายไปตรงนี้
นะครับ
ร่มนิดนึงไม่ทันแล้วนะ
อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญน้องโจ้เลยครับผม
อ่ะขอ
ตบ
ไม่จางสำคัญ เราสองร่องเรือร่วมกันร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่
ยอด
กลอง
เอาไปไปไป แกงส้มชะอมกุ้งครับอืมเด็ดเด็ด เด็ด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 
ทองงานวัดบ้าน แล
โอ้
ที่เจ้าแววเสียงสำเนียงขับร้องรำดวนลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแร กลิ่นหอมไอทะเล
โทษนะครับโทษนะ
แส บ บอกรักแม่กลองแสนแสนคิดถึง พวงแก้มนวลสาว
เดี๋ยวฟังเพลงจากน้องโจ้อีกสักสองสามบทเพลงกันแล้วกันนะ
ช้อนช้อนช้อน
น้องโจ้มายังไม่ได้พักผ่อนอะไรเลยนะครับแล้วก็ รีบมาจากกรุงเทพเลยนะเดี๋ยวเย็นก็ต้องไปเอ่อ เอ่อเล่นดนตรีต่อกับพี่โจอี้
เขามีข้าวเปล่านะครับอืม อืมก็นี่ข้าวเปล่าเลยไปทั้งถุงนี้เลย ข้าวนึ่งข้าวนึ่ง ครับสวัสดีครับ เจ๊
อ่า
อ่าเจ๊ตอนเนี้ยเอ่ออ่าที่ที่เจ๊โอนตังมานะเจ๊คิดคิดถูกเปล่า
เสียวใช่ไหม มันจะไปไหนหมดวะ
หนูโอนคือเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม
เพราะ ใช่ใช่ใช่คือ
อ๋อโอเคคิดใหม่แป๊บนึงค่ะ
เออเกินมาเกินมาสองพันนะลองดูดิ
อ๋อได้ หนูอาจจะจุลมุนรีบด้วย
เออเออเจ๊ลองเจ๊เจ๊ลองลองเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าไม่นั้นก็เจ๊ก็ส่งหมายเลขบัญชีมาเพราะมันเกินมาสองพันแน่
ได้ได้เพราะว่าทั้งหมดยี่สิบเอ็ดโต๊ะใช่ไหมคะ
เปรี้ยวไหม
ๆใช่ใช่ใช่
ไม่เปรี้ยวแต่มันเป็นบุญ
ก็ก็เกินนะเจ๊ส่งหมายเลขบัญชีมาดีกว่าเพราะว่ามันเกินแน่
ค่ะ คิดได้หนูแล้วใช่ไหม
ๆเออผมก็คิดแล้วว่าเพราะว่าผมก็เลย
ก็ไม่ต้อง กินหรอก
เพิ่งดูเมื่อเพิ่งมาเพิ่งมาคิดดูเนี่ยมันเกิน
ถ้าไม่เปรี้ยวก็ใช้ได้
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ต้องใส่ไป
มาสองพันก็เลยต้อง ต้องรีบโทร
ค่ะ
มันไม่เป็นทุกอัน
<laughs> เจ๊ส่งหมายเลขบัญชีมานะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าใช้งานกันอีกนะคะค่ะกับข้าวอร่อยมากเลยเดี๋ยวงานบวชบวชบวชหลานหนูก็จะเหมาโต๊ะจีนมาอีก
จ้า ไม่มีไม่มีอะไร ได้ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมายเลขบัญชีมานะเดี๋ยวผมคืนตังค์ให้
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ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 